กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก 2 รองให้หลัก 3 จับคู่นะครับท่านผู้ชม 20 21 24 25 20 21 24 25 ลองนะครับท่านผู้ชม 30 31 34 35 30 31 34 35 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 นี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 นะครับ หวยซองแดงนะครับ หวยซองแดงนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชม 3 ตัว 2 ตัวให้มานะครับ 3 ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม 9 3 7 9 3 8 9 3 7 9 3 8 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 37 38 39 37 38 39 นะครับหวยซองแดงนะครับ เด่นให้หลัก 3 นะครับ เด่น 3 วิ่ง 3 นะครับ ชอบ 3 งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดเหนือนะครับ แอดเหนือนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม แอดเหนือนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 3 ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม 019 038 308 309 359 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 2 ตัวบนนะครับ 38 08 39 09 19 59 นะครับ ข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม ข้อมูลล่างนะครับ 73 72 03 02 53 52 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดเหนือนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดโชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับ